และเธอคือคำตอบว่าเธอคนเดียวอยู่ในหัวใจ ต่อให้กาลเวลาจะหมุนเวียนไปสักเพียงใด ร้อนหนาวแค่ไหนฉันยังมีเธอ แต่หนึ่งดวงใจที่ฉันมีเก็บมานานเพิ่งค้นเจอ ว่าเก็บไว้ให้เธอผู้เดียว กว่าจะรู้ความจริงข้างใน หัวใจ ก็ต้องใช้เวลามากมายเหลือเกิน กว่าจะพบเจอทางออก ก็หลงทางไปไกล
ไอ้ สวัสดีค่ะ
เพิ่งเข้าใจว่าเราไม่ไกลกันเล
สั่งน้ำปลาร้าได้เลยค่ะ
ย เดินทางข้ามผ่านเวลาและเธอคือคำตอบ
เอออีอาชิยังไม่สั่งกูเลยนะ
ว่าเธอคนเดียวอยู่ในหัวใจ
อีอาชิยังนะอีอาชิยังเดี๋ยว กดสั่งตั้งแต่เมื่อวานและอาชิยัง
เพียงใด ร้อนหนาวแค่ไหนฉันยัง
อาชิบอกว่ากดสั่งตั้งแต่เมื่อวาน งงกับอาชิมาก
ดวงใจที่ฉันมีเก็บมานานเพิ่งค้นเจอ ว่าเก็บไว้ให้เธอผู้เดียว
สั่งเหมือนสั่งคอลลาเจนนะคะ เอากี่ขวดคะสั่งเหมือนตอนสั่งน้ำพริกกากหมูอะค่ะ ตายแล้ว แอปสั่งยังไงคะกูงง เหนื่อยกับอาชิลูกรักหลานรัก
ว่าเธอคนเดียวอยู่ในหัวใจ
เฮ้ย
ต่อให้กาลเวลาจะหมุนเวียนไปสัก
เดี๋ยวลงลิงก์ให้แล้วกันเก๋
ว่าเก็บ
ๆสนใจน้ำปลาร้าคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ อยากลองชิมสวัสดีนะ คุณฮาริรักษ์อุดรสวัสดีค่ะ คุณฮาริรักษ์สั่งน้ำปลาร้าเพชรยังเนี่ยสามขวดร้อยหกสิบ ตายแล้วดาราเนาะ ดาราสุดๆ เฮ้ย อ่ะง่ายแล้วคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ สิบเก้าโหลสุดท้ายเลิศๆ
บอกเธอไปตามตรง
อยากสั่งน้ำปลารี
เธอจง
น้ำปลารีไม่มีนะคะคุณโมมีแต่น้ำปลาร้าค่ะคุณโมคลิกลิงก์ได้เลยค่ะแอดมินรอตอบอยู่ค่ะ
ใจ
คุณโมคลิกลิงก์ได้เลยค่ะแบบลูกคุณหนูค่ะ
โปรดมองตัวเองให้ดี ก่อนที่เธอตั้งใจ
มารักกัน
ปล่อยตัวไปวันวัน
รอทานน้ำปลาร้าดาราเลิศขาดทุนเวอร์ รอบคุณแม็กเพชรขาดทุนเวอร์
มากกว่านั้น ไม่อาจทำใจให้รักเธอ หากทำตัวมันเก่า
ไม่น่าเชื่อนะว่าหน้าตาอย่างแม็กก็ก็กินน้ำปลาร้าเออเลิศอ่ะ หน้าตาลูกคุณหนูมาก
เมื่อเธอไม่รักตัวเองไม่เคยดูแลแม้ตัวเอง แล้วเธอจะรักฉัน
วันนี้นะคะโปร เจ็ดจุดเจ็ด นะคะสั่งหนึ่งโหลนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแถมคอลลาเจนไปหนึ่งกล่องลดนะ อย่าลืมทวงของแถมในช่องแชทนะคะคลิกลิงก์ค่ะ หนึ่งโหลห้าเจ็ดห้าเอาน้ำเอาเอาคอลลาเจนไปหนึ่งกล่องฟรีค่ะ จบ นี่
หากใจเธอ
หนึ่งโหลฟรีคอลลาเจนหนึ่งกล่องค่ะ
เธอจะเข้าใจ
เลิศแม็กโปรนี้ห้าเจ็ดห้าคลิกลิงก์เลยค่ะ
อะไรต้องบอกกัน
ดาราตกหล่นแม็กอะเนาะรักกันจริงไหมเลิศ ดาราก็ต้องเหนื่อยป้าเพราะมันหลายลูกค้าดาราก็สับสนแต่ดาราก็รีบแก้ให้ทันทีภายในสองนาทีไม่เห็นเหรอ
ใจ
เฮ้ย
อะไรที่สำคัญ เธอจะรักใครสักคน
เมื่อเธอไม่รักยากรสั่งยัง
เคยดู
ห้าเจ็ดห้าแถมคอลลาเจนหนึ่ง
แล้วเธอจะ
อ๋อสนับสนุนแต่คนอื่นใช่ปะไม่รักแม่แล้วได้
เมื่อเธอไม่รักตัวเองทำตัวไม่มีคุณค่าใด
แม่จะได้รู้ไว้
ก็แล้วใครจะรักเธอ
จะได้จำอาอีบอมเหมือนกัน อีบอมก็ยังไม่สั่งลูกกูแต่ละคน อีบอมก็ยังไม่สั่งอีบอมภาคเหนือก็ยัง
ก็ไม่ใช่เธอนั้นผิด แต่เธอลองคิดให้ดี นี่คือความหวังดีจาก
อีบอมก็ยังไม่สั่งแม่บอกให้คลิกลิงก์ โหลหนึ่งแค่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแถมคอลลาเจนหนึ่งกล่องอย่าลืมทวงของแถม ไม่เคยรักแม่
ล่องลอยอย่างนี้แค่วันวัน เมื่อเธอไม่รักตัวเอง
แต่อยากดูแม่ไลฟ์สดนะอยากดูแม่ตอหลดตอแหล สองแถมแปดคืออะไรวะ
เมื่อเธอไม่รักตัวเองไม่เคยดูแลแม้ตัวเอง แล้ว
แม่ใครพี่เพชรคืออะไร มีเลทราคาส่งไหมมีค่ะห้าโหล สองพันเจ็ดสิบห้าบาท
ทำตัวไม่มีคุณค่าใด ก็แล้วใครจะรักเธอ
บอมห้าโหลสองพันเจ็ดสิบห้า สามขวดจบจบรอกินเลิศอีประกอบแสงเหมือนกันอีลูกชั่วบอมถ้าโหลหนึ่งอะลูกฟังนะถ้าโหลหนึ่งนะห้าร้อยเจ็ดสิบห้าคือห้าร้อยแหละแต่ค่าส่งเจ็ดสิบห้าบาทมันหนักมากแต่ถ้าบอมเอาห้าโหลแม่ขาย สองพัน แม่คิดค่าส่งแค่เจ็ดสิบห้าอะจากค่าส่งสามร้อยนะบอมแต่กูยอมอะกูยอมครั้งหนึ่งจบห้าโหลปาร์ตเอาก็ราคาส่งไม่ใช่หรอหกสิบขวดมันหนักมากนะบอมเฉพาะค่าส่งห้าร้อยกูพูดเลย งั้นก็จบไปสองโหลพันเจ็ดสิบห้าบาทหนังแตก อีบอม สองโหล ไม่ใช่สิหนึ่งโหลมันห้าร้อยเออสองโหลพันหนึ่งพันเจ็ดสิบห้าบาทบอม พันเจ็ดสิบห้า สองโหลแตกๆราคาลูกคุณหนู เอาไปถม จะต้มจะยำจะคลุกเอาดีๆก็เนี่ยพูดดีแล้วไงพี่บอมสองโหลหนึ่งพันบาทหนึ่งพันเจ็ดสิบห้าแม่แถมคอลลาเจนให้สองกล่องจบ
All I have to do is think of you. I think of you and it's gone.
Like a change away the storm
Making
เอาง่ายๆคลิกลิงก์มามันจะมีราคาขึ้นเองอัตโนมัติว่าเท่าไหร่จบขอให้คลิกเถอะ คลิกลิงก์ด้านล่างมาราคามันจะขึ้นอัตโนมัติโอ๊ย
It's like you set me free when love gets the best of me. I just think of you. Now I know
แม่อย่าวีนบอมแค่บอมคลิกลิงก์มันจะขึ้นเลยลูกอ่ะแม่พูดดีๆก็ได้ กินน้ำปลาร้าตัวเองจนบ้าแม่มึงสิบ้าอีสัตว์ คนบ้านพ่อบ้านแม่มึงแล้วแดกน้ำปลาร้าจะเป็นบ้า อีโง่
'Cause there's nothing I can
อีชะต่ำ
knowing that you will be there.
เขาไม่จะแดกน้ำปลาร้าและอร่อยจึ้ง
Through it all,
อร่อยไปถึงเม็ดแตก
the room. 'Cause all
กูจะแต่งหน้าสวยไหมเนี่ยแต่งไปด่าไป
I think of you, I think of you when it's gone. Like it chased away the storm.
สเมกิกิซาโซเค เนี่ยจนป่านนี้ยังไม่มีใครคลิกสั่งเลยสามขวดร้อยหกสิบ
And I know I can't go on. It's like you set me free when love gets the best of me. I just think of you. When I think I'm all alone, I can see the way
แม่ไม่แต่งก็สวยค่ะจริงหรอเลิศ
Lost in the rain of my own tears to wash away the pain and fear.
ไม่แต่งหน้าก็ สวยใช่ปะ I think of you
I think of you when it's gone.
like a chance to west
Making it all okay. I think of you, I think of you when I'm strong. And I know
กินน้ำปลาร้าปากจะเบี้ยวไหมคะบ้านแม่มึงเขาแดกน้ำปลาร้าแล้วปากเบี้ยวเหรอลูกอีชั่ว คนพ่อคนแม่มึงเขาแดกน้ำปลาร้าแล้วปากเบี้ยวเหรออีสัตว์ เขาแดกน้ำปลาร้าแล้วอร่อยนัวค่ะอีโง่ เฮ้ย
think of you. 'Cause you know
อีสตีนเลย
I just think
คุณใช้ยาดาดาขาหนึ่งโหลแถมคอลลาเจนหนึ่งกล่องค่ะหนึ่งโหลห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแถมคอลลาเจนหนึ่งกล่องไปเลยค่ะแบบลูกคุณหนูแต่ว่าอย่าลืมเตือนแอดมินดิฉันนะคะหนูเอาโปรหนึ่งโหลแถมคอลลาเจนค่ะ คลิกลิงก์ค่ะหนูเอาโปรหนึ่งโหลแถมคอลลาเจนค่ะ โปรหนึ่งโหลแถมคอลลาเจนค่ะ โปรหนึ่งโหลแถมคอลลาเจนค่ะน้ำปลาร้าถึงไวมากจริงหรอทานให้อร่อยนะคะตอนนี้รีวิวมาเยอะมากๆแล้วอ่ะ
เสียงร้องที่ดังปิดบางใส ชอบร้องวุ่นวายและเที่ยวเก่ง คำคำไม่นอนร้องเพลงมาร้องเพลง นิสัยครื้นเครงคือเจ้าจัก
คลิกลิงก์เรียงคะ เหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายเลิศ
ตั้งหน้าตั้งตาทำให้ทุกงาน เธอตัวต่างช่วยกันและกัน นิสัยของมันงานนั้นเรื่องใหญ่
ทำไมไม่ทำโปรแถมน้ำปลาร้าเผื่อคนเอาไปขายจะได้ตัดราคาขายได้ถูกลงนะแม่ทำไมไม่ทำโปรแกรมโปรแถมน้ำปลาร้าโปรแถมน้ำปลาร้าคืออะไรวะ
มีตัวแม อีกเป็นพันล้าน
ไวอากาเลิศ
เดินคลานคลาน
พี่บอมคลิกลิงก์ยังลูกหนึ่งโหลอ่ะจบไม่ขี้เกียจอ้อนวอนละห้าเจ็ดห้าแถมคอลลาเจนหนึ่งพี่บอม จะได้แม่จะได้เหลือสิบแปดโหลลูก หนึ่งโหลแถมกี่ขวดอะไรแบบเนี้ยรอด หนึ่งโหลแถมกี่ขวดกูก็ขาดทุนพอดี ก็ไม่ได้อ๋อไม่อยากกินคอลลาเจนใช่ปะ ไม่อยากกินคอลลาเจนใช่ไหมบอมงั้นหนึ่งโหลห้าเจ็ดห้าแถมหนึ่งขวดเอาปะพอใจปะกับราคานี้สำหรับลูกรักคนเดียว ใช่ค่ะจะเอาตัดราคาอ๋อ อ่างั้นโปร เจ็ดจุดเจ็ด หนึ่งโหลแถมหนึ่งขวดอย่างนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ต้องแถมคอลลาเจนละ ได้ไหม ตอบตอบตาลค่ะ หนึ่งโหลแถมหนึ่งขวดได้ไหมโปร เจ็ดจุดเจ็ด เลิศทำไมไม่เหลืออะไรแล้ว เออดี ห้าเจ็ดห้าค่ะ ทุนบ้านแม่มึงเหรอมาสิบสามบาทอีควาย ทุนกูมาสามสิบเอ็ดค่ะ น้ำปลาร้าบ้านแม่มึงเหรอทุนสิบสามบาทถ้าสิบสามบาทกูจะขายสิบห้าบาทยังได้เลยกูคือดารา ไอ้เจ้าชิกะ ตายแถมสามขวดกูตายพอดีอีบอมมึงนี่ไม่รักแม่มึงเลยนะ สู้แล้วต้องพังพังนี้เป็นแถว ตายหนึ่งโหลแถมสามขวด เลิศ
เดินเดินคลานคลานบินก็บินได้ มีตัวแมลงโลก
กะจะให้แม่ขายรอบเดียวแล้วเจ๊งเลย ลูกกูมันเลิศ แม่คิดว่าราคาคอลลาเจนเท่าไหร่เอามาคิดเป็นน้ำปลาร้าบอมอันนี้มันเฉพาะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดแม่เป็นดาราแม่กำลังขายแบบแบบ feel ดาราเข้าใจไหมลูกนี่บอมยังไม่เข้าใจแม่อีกเหรอแม่ขาย feel ดารา ที่แม่เอามาแถมเนี่ยเพราะว่าแม่เหนื่อยคอลลาเจนแม่มันไม่มันขายยากแม่ก็เลยกูสั่งมาแสนกล่องกูอยากให้ เอฟ ซี กูได้กิน เพื่อกูจะแบบเออคอลลาเจนนางกินดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยบอมเข้าใจแม่ยัง เลิศ ลูกกูยังยืนยันจะเอาหนึ่งแถมสอง เรื่องราวดีๆเวอร์ กูรักลูกกูอะกูรักเด็กลำพูนคนนี้จริง ขนาดกูเป็นแม่มันนะนี่แม่ที่มันรักปูชามาตลอดแม่ที่มันรักแล้วก็อยากให้แม่ล่านตลอด สั่งไปแล้วสามขวดแถมอีกไหมแม่คุณอามิล่าสั่งหนึ่งลังค่ะ สั่งหนึ่งโหลค่ะจะแถมคอลลาเจนให้ You got my temperature rising right? You got my temperature rising right? จนป่านนี้ยังไม่มีใครกดสั่งเลย tester test แตกเลยคะ
Can you feel the fire in my eyes? My lips I can
ขวัญใจชายแท้เลิศ ตีลังกาก่อนเลิศถ้ากูตีแล้วไม่กูตีแล้วไม่สั่งให้อีอีอีอากรเนี่ย ดู อีกรอบหนึ่ง เลิศ <laughs> เลิศสั่งกี่โมง กูตีให้สองรอบเลยแถมคลิกลิงก์ You got my temp อ่ะสรุปหนึ่งโหลจะแถมอะไรฟังนะหนึ่งโหลแถมหนึ่งขวดแถมคอลลาเจนอีกหนึ่งกล่องอ่ะกูจบไปเลยของอีบอมนะหนึ่งโหลบอกแอดมินว่าพี่เพชรบอกว่าแถมน้ำปลาร้าหนึ่งแถมคอลลาเจนหนึ่งห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ยากรเอาแมสโปรนี้อ่ะ น้ำปลาร้าอร่อยมากค่ะหนูหยิบจากบิ๊กซีเมื่อเช้าอีลูกแก้วอีชั้นต่ำ อีชั่ว ไม่เคยรักแม่อีสตีน เอากดอย่างอีบอม หนึ่งโหลแถมหนึ่งขวดแล้วก็คอลลาเจนหนึ่งกล่อง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า สำหรับลูกกูคนเดียวค่ะ อย่าไม่กด จบ กด แอดมินรอตอบอยู่ You got my temperature rising right? You got my temperature rising right? กดอย่างลูกบอมแม่จะได้แต่งหน้าต่อ อีอากร อีบอมคลิกลิงก์ยังแม่จะได้แต่งหน้าต่อ เฮ้เฮ้ เอาอีอากรคลิกยัง เอาอีอีลูกบอมกู ของลูกแถมอะไรแถมเหมือนกันอ่ะโปร เจ็ดจุดเจ็ด อีอากรอ่ะ หนึ่งโหลนะคนละห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทบอกแอดมินด้วยว่าพี่เพชรจัดโปร เจ็ดจุดเจ็ด แถมอันนี้กับอันนี้ หนึ่งโหลนะ หนึ่งแถมสองเราแตก นังหี อีควายเว้ย
เมื่อรู้ว่าต้องรำลา
หนึ่งขวดราคามันจะได้ขึ้นมาเลยค่ะ
ขอให้เราสองคน
แป๊บหนึ่งเออลดแล้วกูแต่งหน้ารอก่อนลูกกูกูเหนื่อย
จดจำให้แน่น ฟ้านั้นจะสวยงามเมื่อเราได้เจอกัน
มีคลิปลูกคุณหนูเข้าห้องน้ำชาย ลด แรงมาก
แต่มันจะเป็นเมื่อไรไม่รู้
เออน้องบอมเลิศ
จะ
น้องปานเก็บเขาห้าเจ็ดห้านะลูก
ให้เราจงจดจำสิ่งที่เรา
เคยทำไว้ด้วยกัน โปรนี้นะคะ
เก็บบันทึกเอาไว้เรื่องราวที่เคยผ่านเราจะ
เลิศบอมเลิศ โอนแค่ห้าเจ็ดห้าลูกแล้วทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรค่ะ จำไว้ว่าจะกลับมาหากัน